ขณะที่คุณเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภา เมื่อวานนี้ร่ายกลอน ชวนสวเลือกนายกรัฐมนตรี คือมันมีตอนท้ายมันก็เลยต้องมาตีความเรื่องปิดสวิตช์สว
ค่ะ
เพราะตอนนี้ปิดสวิตช์สวมันเกิดสองความหมายขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
คืองดออกเสียงถ้าบางคนบอกที่ฉันปิดสวิตช์ แต่หมออำพลและรวมถึงคุณมนเทียนบุญตันก็บอกเฮ้ยถ้างดออกเสียงนั่นคือคุณเปิดสวิตช์ไม่ให้คุณพิธา
ค่ะ ใช่เพราะว่าฐานมันก็จะคิดจาก750
อ่ะแต่คุณนวรัตน์บางช่วงบางตอนก็น่าสนใจนั่นต้องไปนะ
ค่ะคือบอกว่าบริบทเฉพาะกาลควรผ่านแล้วยังไม่แคล้วต้องมาคั้นกันอีกหนสวต้องติดกับมากลแทนที่เสียงประชาชนจะชูชัย หน้าที่ของสสอันพึงมีเลือกนายกรัฐมนตรีนี่แหละใช่ จงผู้แทนทั้งผองต้องรวมใจไปเถิดไปปิดสวิตช์พวกสว
ผมว่าประโยคนี้เนี่ยชัด วรรคที่ ย่อหน้าที่สอง
ค่ะ
การเลือกนายกรัฐมนตรี
ควรต้องเป็นหน้าที่ของสส สภาล่างสภาบนเป็นต้นตอให้เกิดก่อสมการทางการเมือง
วิกฤตการณ์ผ่านมาดังปรากฏ
จึงเกิดบทเฉพาะกาลอันต่อเนื่องตั้งระบบขบกันเป็นฟันเฟืองเฉพาะเรื่องเฉพาะกาลพอผ่านพ้น
แล้วก็มารวบตรงที่บอกว่า
บริบทเฉพาะกาลควรผ่านแล้วยังไม่แคล้วต้องมาคั้นกันอีกหนสวต้องติดกับมากลแทนที่เสียงประชาชนจะชูชัย
นั่นท่านผู้ชม ก็ต้องตามกันดูต่อ ดูเหมือนคุณนรัตน์เนี่ยอาจารย์ชาญวิทย์ ได้ทำจดหมายไปถาม
ค่ะ
ท่านผู้ชมอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์ เมื่อวานนี้มีการ์ตูนิสต์ของมติชนใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
อรุณวัชรสวัสดิ์ คุณอรุณได้วาดการ์ตูนสวดูเหมือนจะ7ท่านละ
ค่ะ
ที่ออกมาประกาศท่าที จะยกมือให้แคนดิเดตของพรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากในสภาล่าง ก็ปรากฏว่ายังไงน้องไบร์ท
คือตั้งชื่อการ์ตูนชุดนี้ว่าประดับไว้ในโลกาค่ะ
นี่
นี่เป็นภาพวาดแต่ละท่านแล้วก็มีคำกล่าวที่แสดงจุดยืนของแต่ละท่านนะคะคุณอรุณบอกมีอีกไหมอยากวาดให้ได้สัก250รูป
อ๋อ นี่ก็แปลว่าจะบันทึกเอาไว้เลย
ค่ะประดับไว้ในโลกา
และ สวรอง250ท่านผู้ชม วันพฤหัสนี้เดี๋ยวจะชัดเลย ใครจะโหวตยังไงและจะถูกบันทึกเอาไว้แน่ แต่คุณอรุณเนี่ยบันทึกเอาไว้แล้ว7อยากจะบันทึกทั้ง
250ค่ะ
หมายถึง ยังไง 7:20 น.ท่านผู้ชม